สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบอยหลอยจังนะครับวันนี้จะมาให้ชม Among Us ตอนที่มีชื่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดใน Among Us มีผู้เล่น 1,000 กับอีก1 คน เชิญรับชมกันได้เลยครับ เบ็ดแคทและสตีฟกับ 99 Imposter โอ้ยโอ้ยโอ้ยฆ่ากันมันสตีฟไอ้เบ็ดแคปจะไปไหนเบ็ดแคปกดปุ่ม โอ้ยแชท spam warning คือยานอวกาศ overload ครับยานกำลังจะแตกอุ้ยทำไงดีเบ็ดแคปเบ็ดแคปอยู่นี่สตีฟ โอ้สตีฟกระโดดข้ามมาอีกฝั่งนะครับ มีใครเห็นเป็ดแคปฉันบ้างตายแล้ว อุ้ยตายแล้ว impostor ก็ขึ้นท่อมาพอดีพวกกูจับได้ มึงไอ้ impostor สีแดงซัดอุ๊บ ผลักออกไปเลยยิงมันยิง GG ใช่ GG easy ฉันขอโดดไปห้องถัดไปนะฉันจะไปหาเบ็ดแคปของฉัน เป็ดที่รักของฉัน <coughs> โอ้ยทุกคนโกรธกันหมดเลยอะไรของนายเนี่ยโดดมาทำไมเห็นเบ็ดแคปฉันไหมน่าสงสัยนายนั่นแหละน่าสงสัยน่าสงสัย เดี๋ยวสตีฟบอกเดี๋ยวเดี๋ยว อย่ามาสงสัยอะไรฉันอะ crewmate ไอ้ crewmate สีแดง ไปจับมัน อะมี communication contact มาจากโพลัส ไหนขอคุยกับคนที่โพลัสหน่อยเฮลช่วยด้วย ขณะเดียวกันที่โพลัส โอ้ทุกคนก็กำลังปาร์ตี้กันสนุกสนาน ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอ้ยพูดหลายภาษาแล้วนะไม่มีใครได้ยินเหรอ สีขาวก็มาหาเรื่องมีปัญหาอะไรวะเฮ้ยสีแดง เฮ้ยสีฟ้ามันซัดว่ะน่าสงสัย จับสีฟ้าโยนไปเลย สตีฟไม่ใช่ impostor เหลือ impostor อีก3 ตัว โอ้ยทำไงดีลอยเคว้งคว้างเฮ้ยจับสายไฟสีแดงได้ ลอยไปข้างบน โอ้ยเจอเบ็ดแคปแล้ว เด็กเบ็ดแคป เอ้ยอย่าเบ็ดแคปไม่ใช่ impostor ไม่เคยเป็นอยู่แล้ว โอ้ย สตีฟมาช่วยแล้วทุกคนช่วยกันหมด เยี่ยม innocent ถูกเตะลงถังไปแล้วเอ้า impostor โผล่มาอีกแล้วตายละทุกคน ทุกคนตายหมดแล้ว ทำไงดีเอ้ย impostor โผล่ไปแล้วมันยังปีนขึ้นมาได้อีก ทำไงดีทำไงดีเบ็ดแคปช่วยด้วย เบ็ดแคป ฉันปูหมอนไว้แล้วลงมานอนเลย ยานกำลังจะร่วง สีแดงตายเป็นศพ โอ้ยทุกคนตกใจหนีไปหมด แต่อย่างน้อยสตีฟกับเบ็ดแคปก็รอดนะครับ victory ก็จบกันไปอีกแล้วนะครับกับอีกคลิปหนึ่งสามารถไปชมคลิปต้นฉบับได้ที่ใต้ description ผมนะครับถ้าเกิดอยากให้ผมหาคลิปสนุกๆมาให้ดูอีกเรื่อยๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ผมที่ตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม